อ้าวไป เดี๋ยวจะแชร์แล้วนะคะคำใหม่บทที่2นะคะ20คำนะมาช่วยกันอ่านนะคะ ไป มีเสียงด้วยนะคะ นะ
ครูครับ
ครับเห็นยังลูก
วันนี้เขียนกี่คำหรอครับ
วันนี้เสียง
คำใหม่บทที่สอง
10คำลูก
แต่เด็กซื่อไว้
เวลาในวิดีโออ่านหนูก็อ่านตามนะคะ
กระวนกระวาย
หนูเห็นรูปไหมคะ
กระวนกระวาย
หนูเห็นหน้าจอไหมคะ เห็นที่ครูแชร์ไหม
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
โอเคเอาใหม่
คำใหม่บทที่สอง กระวนกระวาย กระวนกระวาย ขวาน ขวาน คร่ำครวญ คร่ำครวญ งม งม ฉวย ฉวย ตะลีตะลาน ตะลีตะลาน ทรมาน ทรมาน เทพารักษ์ เทพารักษ์ นินทา นินทา ปลอบโยน ปลอบโยน ยักยอก
ครูขาขอ restart คอมก่อนได้ไหมคะ
ยักยอก
ได้ลูกได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ระบบ ระบบ รังเกียจ รังเกียจ รีไซเคิล รีไซเคิล ลำธาร ลำธาร เล่าลือ เล่าลือ ศูนย์การค้า ศูนย์การค้า
Teacher, you can use that one.
สหาย สหาย สัตย์ซื่อ สัตย์ซื่อ อุปกรณ์ อุปกรณ์
โอเค พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ยังครับ
ยัง เมื่อกี้ใคร
พร้อมแล้วครับ
restart เมื่อกี้ใคร restart เครื่องหนู
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ใคร restart เครื่องกลับมาหรือยัง
หนูไม่เรียนกลับมาแล้วค่ะ
28 คนใครหายไปเอ่ย มีใครหายไปไหม มีใครหายไปบ้าง2 คน
หนูกลับมาแล้วค่ะครู
ครูครับ
ใคร restart คอมเมื่อกี้ลูก
หนูค่ะ
หนูคือใครลูกลูกพูดชื่อตัวเองคุณครูมอง
ครูครับ
โมจิค่ะ
ไม่ทัน โมจิ โอเค ใครเหลือแต่มือน่ะเป็นหนึ่ง <laughs> เหลือแต่มือ ฟรอสเซอร์โชว์หน้าให้ดูหน่อยเร็วทุกคนโชว์หน้าให้ดูหน่อย จะได้รู้ว่า มาแล้วนะคะ จะได้เขียนให้ทันนะคะ ไม่งั้นจะต้องทวนใหม่หมดนะคะ มันก็จะกินเวลาเรียนเนาะ29 คนแล้วนะคะ พร้อมเขียนแล้วเนาะโอเคนะ โอเคนะคะ
ครูคะเขียนกี่คำครูครับหนูเตรียมวันที่ยังไม่เสร็จเลยครับ
เขียน 10 คำลูก เขียนวันละ10คำทุกวันเลยค่ะ
หนูเตรียมวันที่ยังไม่เสร็จเลยครับ
เขียนวันที่ยังไม่เสร็จเลยรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เสร็จแล้วบอกครูนะ
ครับ
พร้อมยัง เขียนเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ยังครับ ยังครับ
วันพรุ่งนี้นะหนูเขียนรอไว้เลยนะคะ เขียนรอไว้เลย
อะไรอ่ะพี่เกด
เขียนวันที่กับเลข1ถึง10รอไว้เลยนะคะ ไปแล้วนะ เขียนตัวเลขตามไปทีหลังก็ได้ลูก เดี๋ยวคุณครูเปิดวิดีโอไปแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเราก็จะทวนอีกหนึ่งรอบ มันก็จะพอมีเวลาให้เขียนนะคะ โอเคเนาะ อ้าว 1 2 3 ไป ตั้งใจฟังนะ ใครไม่ทันรีบบอกนะคะ จะได้พอสวิดีโอไว้นะคะ
ภาษาพาทีบทที่ 2 แต่เด็กซื่อไว้ เขียนตามคำบอกครั้งที่ 1
ดูดิ
คำที่ 1
แล้วก็
กระวนกระวาย กระวนกระวาย คำที่สอง
ทันไหมลูก คำที่หนึ่งกระวนกระวาย
ไม่ทันครับ ทันค่ะ
ทันนะทันนะคำที่หนึ่งกระวน
คำที่หนึ่งครับคำที่หนึ่งไม่ทันครับคำที่หนึ่งไม่ทัน
อ้าวเขียนเลยคำที่หนึ่งกระวนกระวายค่ะ กระวนกระวายคำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งกระวนกระวายนะคะ ต่อไปคำที่สอง ต่อไปคำที่สองรอแป๊บหนึ่งนะคะคำที่สองว่ายังไง
คำที่สอง งม งม
คำที่สองงมนะคะ งม
คำที่สาม ฉวย ฉวย
คำที่หนึ่งกระวนกระวายคำที่สองงม คำที่สามฉวย ต่อไปค่ะ
คำที่สี่ เทพารักษ์ เทพารักษ์
คำที่สี่เทพารักษ์นะคะ เทพารักษ์ ใครไม่ทันบอกนะคะ